สวัสดีนะทุกท่านตอนนี้มาถึงกุสุมาลแล้วแต่ว่าฝนตกเนาะ ฝนตกสุดทางเลยนะทุกท่าน นี่นะ เปียกหมดเลยรถ เออแต่ว่ามัน ตัวผมก็เปียกแล้วล่ะนะฮะผมก็จะ มาซื้อเสื้อกันฝนเพราะว่ามันจะเปียกไปเยอะกว่านี้ไม่ได้ละ มันจะ เป็นไข้ เดี๋ยวไม่สบาย ก็เลยมาถึงกุสุมานก็เลยแวะมาซื้อเสื้อกันฝนก่อนนะทุกท่าน มันตกระหว่างทางเนาะ โอ้ซื้อไปให้คนบ้าเห็ดด้วยดีกว่า เดี๋ยวเอาเงินเพิ่มนะทุกท่าน ตัวยักบาทนี่ เต้า อันไหนของผู้ใหญ่นี่บอก เอาเขียวกับ เขียวกับอะไรเขียวกับเขียวแล้วกันตัวละสามบาท โอ้ฝนตกเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ เออ ครับ ซื้อไปให้คนบ้าเห็ดด้วยท่านตัวละยี่สิบบาท โอ้เดี๋ยวใส่ตรงนี้เลยแล้วกัน ฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วทุกท่าน ต้องใส่เสื้อกันฝนก่อน โอ้แต่ว่าเสื้อกันฝนเพิ่นดีนะ หนาดี มันหนาดีนะทุกท่าน สีเขียว อืม ร้านนี้เนี่ยขายเสื้อกันฝนถูกแล้วก็ดี นะเพราะเราเคยซื้อแต่ก่อนนะ เราเคยซื้อแล้วครั้งนึง มันขาย อันหนานะมันไม่ได้เอาอันบางนะ ถ้าเราซื้อใน ในร้าน ร้านชื่อดังเนี่ยเขาเป็น ตัวละตัวละสี่สิบบาทแต่ว่าบางมาก อันนี้ก็โอเคเลย นี่โอเคเลยนะทุกท่าน อืม โอเค ไป ได้เสื้อกันฝนแล้ว ตอนนี้พร้อมลุย นะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้คนบ้าเห็ด เผื่อเพิ่นไปโน่นไปนี่แล้วมัน ตากฝน โอเคเดินทาง ฝนตกนะทุกท่าน รู้สึกว่าตกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะ ทีนี้ไม่กลัวแล้วทีนี้ อยากตกก็ตกไปเลย ตลาดวายเลยนะทุกท่านเพราะว่าฝนตกไล่นะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนนะทุกท่านพอดีว่าน้ำมันรถมันหมดเนาะ นี่นะ ไม่มีเลย ตอนนี้สบายแล้วโดนอ่าไม่โดนฝนแล้วทุกท่าน โดนแต่หน้า มันสาดเข้าหน้า นะแต่ว่าขากลับน่าจะโอเคอยู่เพราะว่าฝนมันสาดมาทางข้างหน้าเรานี่นะทุกท่าน ลมมันมาทางนี้ แต่ถ้าเราขากลับเนี่ยลมมันมันน่าจะไม่ค่อยสาดเท่าไหร่เพราะว่าลมมันมาคนละทางกัน นะครับ โอ้ อากาศเย็นมากเลย โชคดีที่น้ำมันไม่หมดกลางทาง <laughs> ไม่งั้นได้จูงซาเล้งแน่นอน เอ่อจูงมอไซค์ยังพอว่าแล้วกันแต่จูงซาเล้งเนี่ยมันน่าจะหนักพอสมควร โอ้เย็นมากเลย ฝนตกหนักนะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกอยู่บ้านมันไม่ตกนะมันมาตกอยู่กุสุมานนะทุกท่าน เออกุสุมานตกนะผมก็ไม่รู้หรอกผมก็มาเฉยเลยแหละ โอ้ อากาศเย็นเลย มาถึงปั๊มแล้ว เอา อี ยี่สิบเต็มถัง แล้วก็ใส่แกลลอนน้ำเด้อเต็มแกลลอน เผื่อไว้จะได้ไม่ต้องมาบ่อย เออ เดินทางมาลำบาก <laughs> อืออากาศเย็นเลย โอ้เต็มแล้วบอกไวขนาดเลย เต็มแล้วทุกท่านเร็วมากเลย เจ้าบาท สามร้อยบ่โอ้พอดีเลยดอก ใส่ละเงินบ่นี่ อ่ะ เดี๋ยวขยับหลบเพิ่นก่อนโอ้คนเติมกลางสายฝนเลยเนาะ ฮะทุกท่าน เดินทางต่อบัดนี้โอ้เฮาสู่ชีวิตกันเฮาก็ได้ สามร้อยบาทพอดี น้ำมัน ในถังมีร้อยยี่สิบ ส่วนในแกลลอนอีก เท่าไหร่ไม่รู้ รวมเป็นสามร้อย ขอบคุณนะนะที่สนับสนุนค่าน้ำมันมารอบที่ไม่หนึ่งบาทนะฮะพอมาเติมนี่นะพอขังสูง มาปิดเลยทีนี้อ่ะไปเดินทางก่อนนะทุกท่าน